สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map A Hero's Destiny นะครับ วันนี้พี่มาจัดอันดับคลาส ห้าอันดับนะครับที่ฟาร์มดีที่สุดในเกมนะตอนนี้นะครับอ่าก็อัปเดตล่าสุดเป็นคลาสของ Cosmic ที่เพิ่งเข้ามานะครับ แล้วก็ ในการพูดถึงอันดับนะครับ พี่ก็จะอธิบายความสามารถนะครับ ก็คือพวก Awake แล้วก็สกิล Passive ของมันให้ด้วยนะครับสำหรับ ห้าอันดับคลาสที่ฟาร์มที่ดีที่สุดในเกมนะครับใน map ละกันเออไม่ใช่ในเกมนะครับใน map นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยละกันนะครับ อันดับที่ห้า คลาส Ultra Human จุดเด่นของคลาส Ultra Human นะครับอ่ะก็มาดูเรื่อง Passive Skill กับ Skill Awake ก่อนละกันนะครับ อย่างแรกนะครับ Passive Skill ของ Ultra Human นะครับ หรือว่าเวลาเราเป็นสกิลติดตัวเนาะ เวลาเราได้คลาสนี้มานะครับ ก็จะได้ลด damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับอ่ะก็จะลด damage ได้ให้เรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะอ่ะต่อมานะครับสกิล Awake หรือสกิล G ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงสกิลอื่นนะ แล้วก็จุดเด่นข้อดีข้อเสียมันละกันนะครับสำหรับสกิล Awake ของมันนะครับ จะทำให้เวลากดนะครับตัวละครเนี่ยจะเพิ่มนะครับเหมือนอัตราการหลบหลีกนะครับ หรือว่าแบบเหมือนโอกาสที่จะไม่โดน damage เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็บวก damage ให้เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับอ่านี่กดเวลากดสกิล หรือ Awake หรือว่าสกิล G มันก็จะกลายเป็นออร่าแบบนี้นะครับ ก็ บวก damage ให้เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ บวกอัตราการหลบหลีกหรือว่าแบบอัตราที่ไม่โดน damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ใครอยากแบบหลบง่ายๆก็ลองหา relic ใส่คู่กันเนาะก็เป็นพวกเอ่ออาจจะเป็นฮัลโหลตัวนี้นะครับใช่ไหมฮัลโหลที่บวกนี่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ dodge นะครับอ่ะก็ลองดูนะครับอ่าแล้วก็สกิล Q สามารถบินได้นะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของมันเลยนะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือสกิล R นั่นเองนะครับ ก็คือแบบ ทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่สกิล R หมดเลยนะครับ แบบพวกข้อดีมันเนี่ยแบบเด่นๆเลยนะครับ ก็คือสกิล R ของมัน ถามว่าสกิล R ของมันทำอะไรได้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองใช้สกิลให้ดูนะ อ่ะนี่ damage สองหมื่นสองพันนะครับ อันนี้ก็คือเราแต่ strength ของเรานะครับ ก็ตก สองหมื่นสามพันนะ พอเรากดสกิล R ปุ๊บตัวเราจะใหญ่ขึ้นแล้วก็ damage นี่นะครับกลายเป็น สอง เท่าของ damage ที่เรามีอยู่นะครับ ก็คือเวลาเรากดสกิล R เนี่ยมันถึงจะเป็นเวลาช่วงสั้นก็จริง แต่เราสามารถใช้สกิลได้หมดเลยนะครับอ่ะก็ลองเดี๋ยวใช้ดูนะครับปุ๊บนี่ เห็นไหมอ่ะการ damage ก็จะคูณ สอง ทั้งหมดเลยนะครับ ในช่วงที่เราตัวใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะก็ทำให้การฟาร์มแล้วก็การแบบเหมือนเคลียร์มอนเคลียร์บอสเนี่ยมันทำให้เร็วขึ้นนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็น จุดเด่นของมันเลยนะครับอ่าแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับระยะระยะของมันนะครับ ถามว่ามันระยะดีไหมก็กลางๆนะครับ เป็นระยะตัวที่กลางๆ แต่ว่าไม่ไกลมากนะอาจจะทำให้ดูนะครับ อ่าก็อันนี้ค่าไม่ตายหรอกแต่เดี๋ยวจะ test ให้ดูนะครับ ว่าระยะมันดีขนาดไหนเนาะอ่าในระยะนี้นะครับอ่านี่เห็นไหมบอสยังไม่เล็งเรานะครับ ก็เดินไปประมาณนี้แล้วกัน ให้มันไม่เล็งเรานะครับ มันจะมี skill ในระยะไกลเนี่ยอยู่สอง skill ก็คือ C กับ F นะครับถามว่าทำอะไรได้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับพี่จะกด skill R ปุ๊บกด C ไปก็จะเป็นนี่นะครับแบบเหมือนอ่า feel ประมาณแบบเป็นหมัดเป็นคลื่นคลื่นกระแทกนะครับของหมัดเรานะครับนี่ปุ๊บ เห็นไหม อ่ะแบบเนี้ยอ่ะมันอันนี้มันไม่โดนนะครับแต่ว่าบางทีมันก็โดนนะเนาะ อ่ะนี่นะครับปุ๊บนี่เลยเห็นไหม อ่ะนี่นะครับไม่รู้ทำไมไม่โดนวะเดี๋ยวกัน แป๊บหนึ่งนะครับไม่รู้ว่า bug หรือเปล่านะครับแล้วก็แบบนี้นะครับเดี๋ยวนี่อ่ะยังโดนอยู่นะอ่ะเรื่องระยะของ skill ของมันดีมากนะครับสำหรับ skill C เนาะแล้วก็ skill F เป็นวงกว้างแบบกว้างมากๆนะครับเดี๋ยวเราดูว่าปุ๊บนี่เห็นไหมอ่ะไกลมากๆนะครับเมื่อกี้เหมือน skill C เราจะไม่โดนแต่ skill F เรายังโดนอยู่แสดงว่ามันไกลกว่าไอ้ไกลพอดีไกลประมาณเดียวกันแหละแต่ว่า skill C มันจะโดนยากนิดหนึ่งนะครับสำหรับ มอนที่มี hitbox เล็กประมาณนี้นะครับอ่ะส่วน skill F มันโดนแน่นอนอยู่แล้วเพราะมันใหญ่มากนะ อ่ะอันนี้คือเซิร์ฟ lag นะครับเซิร์ฟ lag เนาะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อดีของเจ้า คลาส Ultra Human นะครับแล้วก็จุดเด่นจุดดีของมันเนาะอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคลาสนี้พี่มองว่าเป็นคลาส เอ่อสำหรับคนที่เพิ่ง rebirth มาแรกๆนะครับเนื่องจากว่ามันจะทำให้เราฟาร์มเร็วขึ้นเนื่องจากว่ามี skill R เนาะแต่ว่าในอันดับต่อไปเนี่ยก็จะดีกว่าอันดับนี้นี่นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันอีกอันดับหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ อันดับที่สี่ คลาส Gravity สำหรับจุดเด่นของคลาส Gravity นะครับอ่าเรามาดูกันที่ Passive ของมันนะครับว่าทำอะไรได้นะอ่าเวลาเรามี Pass เอ คลาสตัวนี้ในครอบครองนะครับพอได้มาปุ๊บเราจะได้เป็น damage เอ่อลดลงนะครับสาม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ใช่สามสิบห้าเนาะขออภัยนะครับเมื่อกี้จะพูดสามสิบห้าเฉยเลยอ่ะมาต่อกันที่ skill Awake นะครับ skill Awake ของมันนะครับเวลากด skill G เนาะก็จะได้เป็นลด damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็บวก damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับจุดเด่นของคลาสนี้ก็คือเรื่อง skill กับระยะของมันนะครับแล้วก็พี่มองว่า Passive Skill ของมันกับเรื่อง Awake ของมันเนี่ย skill Awake นะครับพี่มองว่าดีมากนะครับเนื่องจากว่ามันจะลด damage ให้เราได้ถึงประมาณ ห้าสิบเอ่อ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอ่ะก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเออใช่ยี่สิบห้าบวกสามสิบห้าเนาะก็ได้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับลด damage หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะจากที่ได้รับนะครับเวลาแบบฟาร์มช่วงแรกเผื่อเราเอาตัวไปแนบมอนยืนต่อยยืน skill ใกล้ๆนะครับอ่ะก็มันจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยรับ damage แล้วก็ตายยากมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเรามี relic พวกที่เป็นแบบเหมือนลด damage อีกก็จะทำให้เราถึกขึ้นอีกนะครับมันก็จะใช้เป็นพวก การใช้เป็นพวกนี่นะครับนี่ไอพวก Dark Rose หรือว่า relic ที่ใส่แล้วดูดเลือดนะครับเป็น Stinger นี่ก็ได้นะครับนี่เลยอ่ามันก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยตายยากมากขึ้นนะครับเวลาเราใช้คานี่ฟาร์มเนาะอันนี้ก็เป็นทางเลือกสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วกันนะครับอ่ะก็ส่วนคลาสหลังๆเนี่ยพี่มองว่าใช้ได้ทุกทุกผู้เล่นเอ่อใช้ <laughs> ใช้ทุกคนเลยนะครับอ่ะก็จะเป็นพวกคลาสหลังๆนะครับคลาสหลังๆเดี๋ยวมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอ่ะก็ข้อดีของมันก็คือเรื่องระยะ skill นะครับแล้วก็พี่มองว่ามันบินได้ด้วยนะครับมันก็เลยดีนะเหมือนเจ้าคลาส Ultra Human ที่บินได้เลยเนาะแล้วก็ระยะ skill ของมันเนี่ยไกลทุกอันเลยนะครับยกเว้น skill R เนาะแล้วก็ skill F ก็เป็นระยะกลางๆนะครับไม่ไกลมากแต่ว่าก็สามารถใช้ skill ไม่ให้มอนเราเล็งเราได้เนาะแบบเรายืนตรงนี้ก็ skill ยังโดนอะไรอย่างนี้นะครับเห็นไหมอ่ะ skill F ก็ยังโดนนะครับแต่ skill R เนี่ยมันสั้นไปนิดหนึ่งเห็นไหมห่างกันแค่ไม่ <laughs> ห่างกันแค่ไม่กี่เมตรนะครับเรียกเมตรได้ผมว่าอ่ะช่างมันแล้วกันนะครับเห็นไหมแต่ skill อื่นเนี่ยไกลหมดดีหมดนะครับแล้วก็ที่มันดีอย่างเลยก็คือเรื่องการบวก damage ของมันเวลากด awake นะครับถึงบวกถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่าแล้วก็จะมีเป็นพวก relic ที่สามารถบวกพวกเออบวกเพิ่ม damage นะครับบวกเพิ่มเลยว่าอ่าลิ้นพันนะครับอ่าบวกเพิ่ม damage กับอัตรา critical ให้เราได้อีกนะครับพี่ก็เลยมองว่าคลาสนี้ดีเลยนะครับถ้าใช้กับ relic ที่จำเป็นเนาะอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่คลาสต่อไปเลยแล้วกันนะครับ อันดับที่สามคลาสบิงบอง คลาสบิงบองนะครับมีจุดเด่นตรงที่ Passive Skill กับเรื่อง Awake Skill ของมันเนาะสำหรับคลาสบิงบองนะครับมี Passive Skill ที่ สามารถทำให้เราลด damage ได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับคลาสบิงบองเนาะอ่ะเวลาเรากด skill G หรือว่า skill Awake ของเรานะครับก็จะมีออร่าพวยพุ่งแบบนี้นะครับแล้วก็เวลาเรากดแล้วนะครับ damage เราจะเพิ่มถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับถ้าเรามีพวก relic ที่เป็นอัตรา critical หรือเพิ่ม damage ขึ้นไปอีก damage เราก็จะแน่นขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับอ่ะเราสามารถมา test damage ได้จากตรงนี้ก็ได้นะครับนี่เลยเจ้า damage tester ตัวนี้นะครับแล้วก็มันมีค้อนโค้นโค้นเลยวะค้อนนะครับค้อนที่ทำให้ระยะการโจมตีของเราเนี่ยไกลขึ้นอีกนิดนึงแล้วก็ตีโดนง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ได้มีผลช่วยอะไรมากนะครับตอนนี้เรากำลังจะตายเพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับสำหรับคลาสนี้นะครับอ่ะข้อดีของมันเลยนะครับก็อย่างที่บอกเลยเรื่อง skill awake นะครับแล้วก็ข้อดีของมันต่อมานะก็คือเรื่องระยะ skill ของมันนะครับอ่ะแต่ว่าก็มีข้อเสียในบางส่วนนะครับสำหรับเรื่อง skill ของมันเนาะสำหรับ skill E นะครับก็จะทำให้เราเป็นอมตะนะครับเห็นไหม ก็จะช่วยเรื่องการซับ damage ให้เราได้ดีมากขึ้นนะครับเวลาเราแบบเจอมอนเยอะๆหรือว่าเวลาเราเพิ่งเล่นก็จะมี skill ที่ช่วยให้รอดตายได้นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมา skill R นะครับเป็นอ่ะนี่ skill แบบปล่อยเอ่อกัมมันตรังสี <laughs> สีเหมือนเลยนะ <laughs> ก็อ่ามันจะทำให้ระยะ skill ของเราเนี่ยมันทำให้อะไรวะอ่ะเรื่องระยะ skill ของเราแล้วก็ความกว้าง skill เนี่ยพี่มองว่าไกลมากนะเห็นไหม อ่ะนี่นะครับก็จะไกลประมาณเอ่อ skill F ของ Ultra Human เลยนะครับแล้วก็ skill C นะครับจะเป็นการเหมือนอ่านี่นะครับแปะลูกระเบิดไว้นะครับแล้วก็ค่อยๆระเบิดเนาะมาต่อกันที่ skill F ที่พี่มองว่ามันเกือบจะดีแล้วนะครับถ้าเป็นไม่ใช่เป็นการแบบรอทุบแบบนี้นะครับแต่ว่าเรื่อง damage ของมันก็ดีมากนะครับแล้วก็แรงมากนั่นเอง อันดับที่สองคลาส Bard จุดเด่นของคลาส Bard นะครับอ่ะมาดูกันที่ passive skill กับ awake skill ของมันก่อนละกันนะครับอ่ะก็ passive skill ของมันนะครับเวลาเราเราได้คลาส Bard มาเนี่ยมันจะทำให้เราลด damage ที่ได้รับลงนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ลด damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละไม่ใช่ลด damage ของเรานะครับอ่ะก็ลด damage ที่ได้รับลงเนาะ ตอนต้นไม่ได้พูดก็อาจจะงงๆแต่ก็น่าจะเข้าใจกันนะครับ แล้วก็กดเวลากด awake นะครับหรือสกิล G เนี่ยก็จะมีออร่าแบบนี้นะครับเป็นเป็นออร่าที่พี่ชอบนะครับอ่ะแล้วก็พอกดแล้วนะครับจะทำให้ คลาสนี้นะครับหรือว่าตัวเราเนี่ยมี damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอ่ะก็ข้อดีของมันก็คือบินได้กับมี teleport เนาะแล้วก็เรื่องระยะสกิลของมันเนี่ยไกลทุกสกิลเลยนะครับเห็นไหมสกิล E ก็จะเป็นสกิลรัวๆสกิล R ก็จะการเป็นเอ่อเป็นการปล่อยระเบิดแบบรอบตัวแบบนี้นะครับอ่ะก็เราเล็งไปที่ไหนเนี่ยมันก็จะแบบตู้แบบนี้เลยนะครับจะเหมือนสกิล อ่ะจะพูดไปพูดแล้วกันนะครับสกิล C ก็จะเป็นการปล่อยบอลพลังแบบนี้แล้วก็ระเบิดนะครับแล้วก็สกิล F เนี่ยก็คือเป็นพี่มองว่าเป็นอาจจะเป็นข้อเสียนิดๆหน่อยๆของมันเลยนะครับเนื่องจากว่าสกิล F มันเป็น <laughs> สกิลที่ควรจะไกลกว่านี้นะครับแต่ว่ามันก็ไกลอยู่นะครับเป็นถ้าวัดเรื่องระยะก็ไกลในระดับหนึ่งแต่ว่ามันจะไม่ไกลเท่ากับสกิลอื่นของมันเองนะครับอ่ะนี่เลยประมาณนี้เนาะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ไปดูคลาสที่ฟาร์มที่ดีที่สุดในเกมเลยแล้วกันนะครับไป และอันดับที่หนึ่งคลาส Cosmic อ่ะแล้วเราก็มาถึงคลาสที่ฟาร์มดีที่สุดในเกมนะครับณตอนนี้นะครับแล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่ด้วยนะครับเป็นคลาสอันดับหนึ่งในใจพี่เลยนะครับเพราะว่า มันฟาร์มเร็วมากแล้วก็ดีมากๆสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวเนาะอ่ะมาดูกันที่ Passive Skill นะครับสำหรับ Pass อ่า Passive Skill หรือ Passive ของเจ้า Cosmic เนี่ยมันไม่มีนะครับก็คือสกิลติดตัวไม่มีเนาะก็เวลาเราได้มาก็จะไม่มีพวกลด damage ไม่มีเพิ่ม damage ไม่มีอะไรเลยนะครับอ่ะ จุดเด่นของมันเลยนะครับก็คือเรื่องระยะสกิลกับอ่าสกิล Awake นะครับสกิล Awake เวลาเรากด G จะสามารถเพิ่ม damage ให้เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลด damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอัตรา critical สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับพี่ก็เลยมองว่าแม่งโคตรดีนะครับมีทั้งเพิ่ม damage นะครับมีลด damage นะครับมีเพิ่มอัตรา critical ด้วยเนาะแล้วก็เรื่องสกิลของมันนะครับสกิล Q ก็จะสามารถบินได้อย่างนี้นะครับนี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือ teleport ของมันนะครับวาร์ปไปได้ทุกที่เลยนะก็จะเหมือนคลาสอ่าบาสนะครับหรือว่าคลาสที่มี teleport ต่างๆนะครับพี่มองว่าคลาสที่มี teleport เนี่ยก็ดีทุกทุกคลาสเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่พวกเราจะคิดแล้วกันนะครับใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้เนาะแล้วก็จุดเด่นของมันอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องระยะสกิลอย่างที่บอกไปเลยนะครับว่าสกิลแม่งโคตรไกลนะครับเห็นไหมอ่ะเราเล็งไปตรงนู้นก็ได้นะครับเห็นไหมมันก็จะแบบไปไปปล่อยในนู้นเนาะอันนี้มันเข้าหินไปนะครับเดี๋ยวเราเอาใหม่เนาะเอ้นี่เห็นไหมโคตรไกลนะครับสกิลแบบไกลมากแล้วก็ถึงตัวเลยไม่ต้องรอเป็นลูกๆไปนะครับนี่แล้วก็มันจะดีทั้ง พี วี พี แล้วก็เล่นปกติเลยนะครับนี่เห็นไหม อันนี้คือสกิลมันไม่แสดงนะหรือมันไม่ถึง อ่ะนี่นะครับแล้วก็สกิล F สกิล C มันก็ไกลหมดเลยนะครับนี่เห็นไหม เป็นลูกๆแบบนี้ไปก็ระเบิดตู้มโคตรใหญ่นะครับอ่ะสกิล R มันจะเป็นเหมือนไซไซโคนนะครับแต่ว่าอ่ามันเป็น damage hit เดียวเนาะเสียดายมากนะครับอยากให้มันเป็น damage หลายฮิตอยู่เห็นไหม อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลาสที่ฟาร์มดีที่สุดในเกมนะครับจุดเด่นของมันก็อย่างที่บอกเลยนะครับ damage มี damage มีลด damage แล้วก็เพิ่มอัตรา critical นะครับถ้าเราใส่กับเจ้าเอลินาตัวนี้อัตรา critical เราก็จะไปอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะใครที่คิดเห็นยังไงกับห้าอันดับนี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับแบบพี่ผมคิดว่าตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ